ครับ สวัสดีครับ ก็วันนี้นะครับผมมาชวนคุยนะครับเรื่อง โดปามีนนะครับกับการลงทุนนะครับ โดปามีนกับการลงทุนนะ ก็ ผมไปศึกษานะครับว่าคือจริงๆอ่ะผมก็ออกแนวเป็นเทรดนะครับ เปลี่ยนแนวจาก อาจจะเป็น VI มาเป็นเทรดเนาะทีนี้พอมาเป็นเทรดเนี่ย ก็ผมก็รู้สึกว่าอารมณ์ผมเนี่ยไม่ค่อยมั่นคงเท่าไหร่นะครับ ก็เลยไปหาสาเหตุนะว่าเอ๊ะมันเป็นเพราะอะไรเนาะ ก็คือผมก็ไปเจอเขาเรียกว่าโดปามีนนะโดปามีนนะครับก็โดปามีนเนี่ยก็คือ เขาบอกว่าเป็นสารนะครับ อันนี้ผมก็เอามาจากเว็บไซต์ทางการแพทย์เนาะ เป็นสารที่สำคัญต่อสุขภาพจิตนะครับ ก็คือ ต้องมีในปริมาณที่เหมาะสมนะครับ แล้วก็ เรียกว่าเป็นสารที่เขาเรียกว่า สื่อประสาทนะครับ เป็นการให้รางวัลของสมองนะครับ หมายความว่าถ้าเราสำเร็จอะไรสักอย่างเนี่ยโดปามีนจะหลั่งนะครับ แล้ว เสพติดได้นะ ผมก็เพิ่งทราบนะว่าโดปามีนเนี่ยเขาเสพติดได้นะครับ ก็คือ แต่ว่าโดปามีนเนี่ยหลั่งมาได้จากการเสพยา นะครับ หรือว่าพฤติกรรมเสี่ยงที่ไม่ดีต่อสุขภาพนะครับ ในนี้เขาบอกว่าถ้าเขารู้สึกพึงพอใจกับรางวัลที่ได้รับมากเนี่ย ก็จะไปสู่วงจรแห่งการเสพติดนะครับ แล้วถ้าบุคคลนั้นเนี่ยต้องเสพโดปามีนไปเรื่อยๆนะ แล้วถ้าขาดการเสพโดปามีนโดยการหลั่งเนี่ย โดปามีนเนี่ยเขาก็จะรู้สึกเข้าสู่สภาวะเขาเรียกว่าซึมเศร้าได้นะครับ ซึมเศร้าได้นะ ก็ผมก็มาเจอสาเหตุเนาะ ซึ่งจริงๆอ่ะ ก็อาจจะพูดถึงคนยุคนี้นะ เพราะว่าบางทีผมเห็นตาม TikTok ตามอะไรเงี้ยที่เด็กๆเขาเต้นกัน ยิ่งเต้นยิ่งโป๊นะครับ ยิ่งเต้นยิ่งโป๊ ยิ่งเต้นยิ่งเปลือย ยิ่งเต้นยิ่งเปลือยนะครับ เพราะว่าเขาอยากเป็นที่สนใจนะครับ ว่าให้คนเนี่ยมาสนใจเขานะ แล้วก็โดปามีนหลั่งไงนะ ฉะนั้นผมเชื่อว่าแล้วตัวเทรดเดอร์เป็นนักเทรดเองก็เหมือนกันเนาะ แต่ว่าพูดถึงเรื่องเด็กก่อนนะ ผมเชื่อว่าถ้าเราอยากให้เด็กลูกของเราเนี่ย ไม่เป็นแบบนี้นะ ไม่เสพติดโดปามีนนะครับ ไม่สมาธิสั้น ไม่เป็นซึมเศร้าทีหลังเนี่ย อย่าไปส่งเสริมให้เขาทำแบบนี้ แล้วก็ต้องเล่าให้เขาฟังว่าสาเหตุที่เขาเสพติด การกดไลค์กดแชร์ของคนอื่นเนี่ย มันมาจากอะไรเนาะ เพราะว่าเราสามารถไปสืบค้นได้นะครับ มีเอกสารทางการแพทย์อะไรสืบค้นได้ว่า โดปามีนมันก็หลั่งตอนเราเสพสารเสพติดด้วยเนาะ มันคล้ายๆกันแหละ นะครับ อยากให้ระวังเรื่องนี้นะครับ เพราะว่าเด็กเดี๋ยวนี้ก้าวร้าวรุนแรง เป็นไบโพล่า เป็นซึมเศร้ากันเยอะ เด็กเดี๋ยวนี้ก้าวร้าว เอาไม่ใช่เด็ก คนผู้คนเดี๋ยวนี้ ผู้ใหญ่เดี๋ยวนี้ก้าวร้าวรุนแรง เป็นไบโพล่า เป็นซึมเศร้ากันเยอะ พูดจารุนแรง พูดจารุนแรง พูดจาไม่ถนอมน้ำใจ พูดจาไม่ถนอมน้ำใจ เป็นซึมเศร้ารุนแรงนะครับ ฉะนั้นสาเหตุเนี่ยก็คือผมคิดว่ามาจากโดปามีนส่วนหนึ่งนะครับ พฤติกรรมของเรานะ แล้วก็เกี่ยวอะไรกับการลงทุนนะครับ ผมก็เชื่อว่าการลงทุนเนี่ย ถ้าเราเทรดไปเรื่อยๆนะ เราจะเสพติดเหมือนกันนะ นะครับพอเราเทรดแล้วเรากำไรเราก็จะเสพติดเนาะโดยเฉพาะคนที่เทรดแล้วกำไรเนี่ยเขาก็จะโดปามีนเขาก็จะหลั่งนะครับ ถ้าเทรดแล้วไม่กำไรมากๆขาดทุนมากๆด้วยความที่ว่าเขาอยากจะชนะ อยากจะให้โดปามีนหลั่งเขาก็จะต้องสู้นะครับพอเขาสู้เนี่ยแต่ว่าสถานการณ์มันไม่เป็นใจไงเหมือนคำที่คนบอกว่าขยันผิดที่10ปีก็ไม่รวยนะครับ ขยันผิดที่10ปีขยันผิดที่10ปีก็ไม่รวยเนี่ยผมว่าก็ เหมือนกับว่าถ้าสถานการณ์มันไม่ใช่อ่ะเนาะเราก็ต้องถอยออกมานะผมก็เลย เปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่เนาะมาลงทุนระยะยาวนะครับซึ่ง ด้วยความโชคดีว่าผมเองพอร์ตก็อยู่ได้แล้วแบบไม่ลำบากแล้วล่ะ เงินปันผลก็อยู่ได้ละนะก็เลยทำให้ ผมสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองได้แล้วก็ ตอนนี้ก็คือจะเน้นถือยาวนะครับเน้นถือยาวแล้วก็จะไม่ดูพอร์ตบ่อยๆไม่เทรดต้องการเทรดเพื่อกำไรหวังกินคำเล็กๆไม่ใช่ละนะเราก็จะถือยาวเนาะ ก็ฝากเอาไว้นะครับโดปามีนนะครับฝากอย่างแรกก็คือฝากถึงคนยุคนี้ไม่ใช่เฉพาะวัยรุ่นนะคนยุคนี้ที่เสพติดโดปามีนหรือเปล่าเสพติดโดปามีนหรือเปล่ายิ่งเต้นยิ่งโป๊ยิ่งเต้นยิ่งเปลือยไหมนะหรือว่าต้องการให้ใครมาสนใจเรามากๆนะครับเรียกร้องความสนใจไหมนะอันนี้เราก็ต้องไปดูให้ดีนะว่าเราเสพติดไหมอันดับที่2คือการเทรดของเรานะครับว่าเราเทรดเยอะไปไหม overtrade ไหม เราอยากจะประสบความสำเร็จเร็วไหมนะครับถ้าเราต้องการเร่งความสำเร็จเราเร็วเกินไปเราจะสะดุดนะครับ แล้วโดปามีนหลั่งเนี่ยแล้วเรา รับความล้มเหลวไม่ได้เราก็จะไบโพล่าจะซึมเศร้าจะก้าวร้าวนะ หัวร้อนน่ะพูดง่ายๆนะคนสมัยนี้หัวร้อนนะ ฝากไว้เท่านี้ก็แล้วกันนะครับก็ยังไงก็ผมก็มาพูดให้ฟังแบบ สนุกๆนะเพราะจริงๆผมทำ YouTube อะไรเนี่ยก็คือเรียกว่าแทบว่าไม่มีรายได้ก็แล้วกันนะ ก็เหมือนกับว่าทำเพื่อที่จะได้สื่อสารกับเพื่อนๆนะครับเพราะว่าผมเองก็ไม่ได้ทำงานประจำอะไรละนะก็เลยอยากจะหาช่องทางที่พูดคุยกันนะครับ มีอะไรคอมเมนต์มาได้ตรงใต้คลิปนะครับก็อย่า คอมเมนต์ด้วยถ้อยคำที่รุนแรงก้าวร้าวนะ หยาบคายต่อกันนะครับขอให้พูดจาดีๆต่อกันเนาะผมก็หวังว่าจุดเล็กๆจุดนี้จะทำให้สังคมเราดีขึ้นเพราะว่าสังคมเราก็แย่ลงไปเยอะแล้วนะครับโอเคคลิปนี้เท่านี้นะครับสวัสดีครับ